ครับขบวนจักรยานเราเริ่มเข้ามาถึง สุเหร่าคลองสามวานะฮะคลองสามวาแล้วมีสะพานสวยๆได้ข้ามด้วยนะครับ นี่คือสะพานเหล็กนะฮะข้ามคลองสามวา นะพี่น้องของพวกเราที่ ปั่นจักรยานกันมานะฮะทยอยมาถึงแล้วนะครับเป็นสะพานเขาเรียกว่า สะพานที่สวยงามนะฮะ ตอนเห็น สะพานนี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ คิดว่า น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่สวยงามนะครับวิวทิวทัศน์ในสิ่งที่เราได้ สัมผัสกันวันนี้นะครับ ขบวนจักรยานเริ่มมาถึงแล้ว นะครับ เนี่ยความสวยงามอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ย นะข้ามสะพานกันนะสวยๆนะ ข้ามสะพานสวยๆกันเลย นะครับ มัสยิดดารุนนะฮะ อิบาดะนะฮะ ครับผมคลองสามวาโรงเรียน อะไรฮะโรงเรียนอะไรฮะ
โรงเรียนซัลฟุลอิสลาม
ซันฟุนอิสลามนะฮะแม่สุดยอดนะฮะสะพานนี้แหละที่เป็น อะไรเขาเรียกนะฮะ เป็นเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของพวกเราที่สวยๆงามๆเลยนะฮะเป็นสะพานนี้นะฮะที่จะให้ โอ้เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ นะฮะ อ้าวข้ามสะพานมิตรภาพมิตรภาพ <laughs> มุสลิมไทยมุสลิม <laughs> แม่สุดยอดสุดยอดเลยนะฮะเนี่ยทุกท่านจะต้องมาข้ามสะพานมิตรภาพนะฮะสะพานมิตรภาพอันสวยงามนะฮะ สะพานมิตรภาพอันสวยงามเลยวันนี้นะฮะ <laughs> เป็นคลองหนึ่งที่เขาเรียกว่าคลองสามวานะฮะมีสะพานเรียบคลองนะฮะสะพานเรียบคลองนะฮะเดี๋ยวต้องอีกหน่อยต้องทำสะพานกันทำเขาเรียกว่าทำราวกันตกนิดหนึ่งนะฮะจะได้ เป็นสิ่งที่เรียกว่าสุดยอดของ ถนนเรียบคลองนะฮะถนนเรียบคลองนะฮะสะพานถนนเรียบคลองจักรยานไปมาได้สะดวกสบายนะฮะท่านใดที่ อยากจะมาเที่ยวนะฮะคลองสามวาก็เรียนเชิญได้นะฮะนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่สวยงามเป็น ไฮไลท์ของเรานะฮะที่ เห็นแล้วนะเห็นแล้วสวยงามสวยงามจริงสวยงามจริงนะครับเป็นอีกสะพานหนึ่งที่เรียกว่าโอเคเลยนะครับกับ ปั่นเพีอน้องท่องสามวาหาธรรมชาติวันนี้นะครับก็มาถึงแล้วนะครับขณะนี้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะฮะ ประมาณ 10 นาฬิกานะครับ 10 นาฬิกากับ 6 นาทีแล้วตอนนี้นะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราได้เหนื่อยและก็หายเหนื่อยกับการปั่นจักรยานนะ <laughs> ครับผม มีสาวๆสวยๆนะฮะกำลังปั่นจักรยานจูงข้ามด้วย อ้าวชัยโยหน่อย <laughs> โย อ้าวโหสุดยอดสุดยอดเลยนะฮะ ไปดูในเฟซนะครับเป็นวิดีโอนะอ้าวสวยๆเลยได้เลยครับ